สวัสดีค่ะ ร้าน I Love Spa นะคะ วันนี้ที่จะมาแนะนำเตียงสปาค่ะนะคะ เตียงสปาก็จะเป็นเตียงที่มีขนาดเล็กกว่าเบาะนวดไทยหรือว่าเตียงนวดไทยนะคะ แล้วก็จะมีทรงที่สูงกว่านะคะเตียงสปาเนี่ยจะเป็นเตียงที่มีลักษณะการเจาะรูให้คว่ำหน้าได้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้สำหรับนวดสปานวดน้ำมันนะคะ ขัดผิวหรือว่าแว็กขนนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นระแนงครึ่งเตียงด้านท้ายนะคะ นี่นะคะ จะเป็นระแนงค่ะ เอาไว้สำหรับวางผ้า หรือว่าวางอ่างน้ำร้อน อ่างไม้อะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ด้านล่างจะเป็นระแนงครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะสั่งแบบอื่นก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็ทำได้หลายแบบค่ะ แต่อันนี้จะเป็นแบบมาตรฐานนะคะ นี่นะคะ ในส่วนเบาะก็จะต้องมีเจาะรูสำหรับคว่ำหน้าเหมือนกับเตียงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนสีนะคะก็จะมี2สีให้ลูกค้าเลือกสั่งได้นะคะ ก็จะเป็นสีธรรมชาติก็คืออยู่ฝั่งขวามือนะคะ จะเรียกว่าสีธรรมชาตินะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้จะเรียกว่าสีโอ๊คค่ะ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหน ร้านลูกค้าสไตล์ไหนนะคะ แล้วก็สำหรับร้านที่มีพื้นที่ค่อนข้างเล็ก หรือว่าการขนย้ายของเตียงเนี่ยแคบ ที่แนะนำนะคะว่าเป็นเตียงที่ถอดประกอบได้จะสะดวกนะคะ จะได้ไม่ไปทำลายพวกวอลเปเปอร์ของลูกค้า หรือว่า built-in หรือว่าผนังเบาที่ลูกค้าทำขึ้นมาใหม่นะคะ เตียงตัวนี้นะคะ ตัวสีธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นเตียงถอดประกอบนะคะ เราก็จะถอดไปเป็นชิ้นๆเลยค่ะ แล้วก็ไปประกอบในห้องของลูกค้าเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นๆชิ้นส่วนไปเลย เวลาขึ้นบันไดก็ง่ายค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวไปแล้วอะค่ะ เวลาขึ้นบันไดเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันยาก แล้วก็อาจจะทำให้สถานที่ของลูกค้าเสียหายได้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ร้าน I Love Spa นะคะ นี่ค่ะก็ใช้ระยะเวลาในการผลิตประมาณ 15 วันทำการค่ะนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ